กับหมีน้อยครับ วันนี้ โอ้ ตื่นแต่เช้าครับผม เมนูตับจังอยู่ครับผม ตับเหลือจากคลิปก่อนครับผม มื้อนี้สิมาผัดใส่หน่อไม้ฝรั่งครับ หน่อไม้ฝรั่งไปตลาดมาครับ 20 บาทครับ โอ้ กะบ่ว่าแพงครับ ก็ได้หลายอยู่ กะอันนี้ก็เหลือจากคลิปก่อนครับผม โอ้ สวัสดียามเช้าครับ เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งครับ ที่เฮ็ดง่ายๆ กินแบบง่ายๆ ครับ เดี๋ยวผม ขั้นตอนนี้ผมสิ อันนี้เอาไปล้างก่อนครับ ไอ้หน่อไม้ฝรั่งครับผม อันนี้ไปล้าง อันนี้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ บรรยากาศยามเช้าครับ เอาส่วนแข็งๆ มันออกครับผม สิประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะนำอันนี้ไปลวกก่อนครับผม มันยังแข็ง เลือกเอาตัวนี้ที่มันอ่อนๆ ครับ กระเทียมกีบหนึ่งครับผม ไป เดี๋ยวขออนุญาตนำผักนี้ไปล้างแล้วมาลวกครับผม ผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หั่นกระเทียมก่อนครับผม ให้มันหอมๆ ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวนำผักไปลวกครับ เฮ็ดงานครับ แก๊ส นำผักลวกครับผม เดือดแล้วครับผม ผักไปลวกก่อนครับ นำตับมาลวกอีก โอเค อีกหน่อยหนึ่งครับผม ผักยำมะโหนมันสุก โอเคครับผม สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันครับ ครับผม ตอนนี้เราจะลวกตับเลยครับ โอเคครับผม น่าจะสุกแล้วครับผม จะนำล้างไปออกครับ นำไปล้างน้ำก่อนครับ ก็ได้ตั้งกระทะเลยครับผม ไปล้าง ใส่ล้างหยังเรียบร้อยแล้วครับ กระเทียมลงไปครับผม รสชาติของแนวนี้ครับ ตามสูตรครับผม เพื่อจะให้ตับมันหอม พอมาละ ก็เลยนำผักที่เราลวกไว้ลงมาเลยครับผม เพราะว่าทุกอย่างมันสุกไปแล้ว โอเค สิมาปรุงเลยครับมื้อนี้ ผงนัวครับ น้ำปลาหน่อยนึงครับผม น้ำปลา ขาดบ่ได้ครับผม โอ้ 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 หอมครับ แกงตับไปเลยครับ ขนาดก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ เมนูเช้าครับ นี่ โอ้ ผัดตับใส่หน่อไม้ฝรั่งครับผม หน่อไม้ฝรั่ง ยอดผัก เอ้ย ข้าวโพดอ่อนครับผม โอ้ มาครับ มานี่ โอ้ นี่ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ง่ายๆ ครับผม ได้แล้วครับ โอ้ เสร็จแล้ว ได้ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ได้ทายกันมานะครับ สำหรับมื้อนี้ หมีน้อย ชาแนล ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ หมีน้อย ชาแนล ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม